สวัสดีครับผมเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้นำเสนอเรื่องกล้วยนะครับการปลูกกล้วยให้ได้กินตลอดทั้งปีก็คือ หนึ่งต้นหรือหนึ่งกอเนี่ย เราก็ไว้หน่อทุกสามเดือนนะครับถ้าเราปลูกสัก สามสี่ กอเราก็จะมีกินตลอดทั้งปีซึ่งการกำจัดหน่อกล้วย หลายคนตัดแล้วมันก็ยังเกิดขึ้นมาใหม่เหมือนหน่อกล้วยหน่อนี้นะครับที่ผมตัดแล้ว มันก็ยังโผล่ขึ้นมาให้เห็นอยู่เราต้องตัดเรื่อยๆนะครับหลายคนไม่รู้ว่าเราสามารถกำจัดแบบสิ้นซากได้ก็คือไม่ให้โผล่ขึ้นเลยเป็นวิธีง่ายเองเราไปเริ่มกันเลยครับตัดหน่อกล้วยออกตามปกติ เสร็จแล้วก็หาไม้มาให้มีขนาดใหญ่นิดนึงเหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็แหลมปลายออกนิดนึง จากนั้นก็นำไปปักลงตรงกลาง ของ หน่อกล้วยที่เราตัดออกนะครับทำแค่นี้เองหน่อกล้วยจุดนี้ก็จะไม่โผล่ขึ้นมาอีกครับเพียงแค่นี้เราก็สามารถที่จะ จำกัดหน่อกล้วยเพื่อ เว้นระยะ ก็คือทุกสามเดือนเราเอาไว้ปลูกสักสามกอเราก็จะมีกล้วยไว้กินตลอดทั้งปีแล้ว ลองทำดู สวัสดีครับ